คราวนี้เดี๋ยวครูจะ เอ่อ ชี้ตรงนี้ให้เห็นนะครับหนังสือเรียนเขาจะแบ่ง หัวข้อตรงนี้ออกเป็นสี่หัวข้อ ax กำลังสอง สาม y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง สี่ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ในสี่ตัวเนี้ย นะครับ ก็จะค่อยๆค่อยๆว่ากันไปทีละตัวนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งเขาจะบอกว่าพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราแปลงสมการนี้ใหม่ เราจะได้เป็นสมการอะไร
จะได้เป็น a วงเล็บเปิด
y เท่ากับ
y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x ลบศูนย์วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลังสอง
a คูณ x ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองบวกศูนย์
บวก ศูนย์ครับ
นะครับ จุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ อันที่สองถ้าเราหนูจะแปลงหนูจะแปลงเป็นยังไงครับ
y เท่ากับ a วงเล็บเปิด x บวกศูนย์เอ้ย a x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k
บวก k จุดยอดอยู่ที่ไหนฮะ
เอ่อคู่อันดับศูนย์ k ครับ
ศูนย์ k อันที่สามครับ y เท่ากับ
a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกศูนย์ครับ
จุดยอดอยู่ที่
จุดยอดอยู่ที่ h ศูนย์ครับ
ศูนย์ หัวข้อสุดท้าย
เอ่อเหมือนเหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมเลย
a ครับ a
ใช่ไหมครับ
x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองโอเค
เหมือนเดิมเลย จุดยอดอยู่ที่ไหนครับ
h คู่อันดับ h บวกคู่อันดับ hk ครับ
นะครับ ตอนนี้ครับ ครูไม่อยากให้หนูจำนะครับ ไม่อยากให้หนูจำว่า อันเนี้ย ก็จะไม่ไม่พูดถึงนะครับ จะพูดถึงว่าตรงเนี้ยมีคู่ เป็นจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้จุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ เค อันนี้จุดยอดอยู่ที่จุด S ศูนย์ และอันสุดท้ายจุดยอดอยู่ที่จุด S K ถ้าหนูสามารถที่จะอ่านรอบเดียว แล้วสามารถที่จะวาง concept รวบได้ ไอ้ step แต่ละตัวมันก็ไม่มีความหมายสำหรับหนูแล้ว ให้หนูเข้าใจที่ ความหมายของมัน ครับ รูปแบบนี้ก็ไม่ต้องไปจำว่า y เท่ากับ ax กำลังสองมันคือจุดย่อยที่จุดศูนย์ศูนย์ไม่ต้อง ขอให้เข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าฟอร์มมาตรฐานมันคือฟอร์มนี้ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h หมดกำลังสองบวก k ไม่ต้องมาจำว่าฟอร์มมาตรฐานคือสี่ฟอร์มนี้ ไม่ต้อง ฟอร์มมาตรฐานมีแค่ฟอร์มเดียวนี่แหละ นะครับ แล้วพวกนี้ก็ไปแปลง อันนี้มันก็บวกศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์แล้วก็บวก k อันนี้ศูนย์ศูนย์ก็ว่ากันไป